สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เที่ยวโรงเรียนปีศาจ high school กันนะคะ ก็โอเคค่ะ จะมีอะไรนะคะ ให้เราได้เล่นบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปสำรวจแบบนี้กันเลยจ้า โอเคเราก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงใหม่นะคะ ให้กับพวกเด็กๆที่อยู่ใน high school ของ Demon High School กันเนาะ
โอ้ว้าวอ้อมดูสิสาวๆสวยเต็มไปหมดเลย
ขอบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงเรียนปีศาจนะ เด็กๆที่เนี่ยก็จะเป็นพวกปีศาจนะที่มาเรียนที่นี่กันเนาะ
งานงอกแล้วอ้อมเราจะโดนเขากินไหม
เอ้ยเขาไม่กินหรอกเขาใจดี
ไหนไปดูดิอันนี้เราขี่ไม้กวาดได้เลยเนี่ยสุดยอด
เรามาใน map นี้เขาก็จะมีไม้กวาดให้ขี่ด้วยเนาะเอ้ยน่ารักอะหูโรงเรียนหรือว่าคฤหาสน์เนี่ยมันเป็น high school ใช่ปะ
โอ้ดูสิถ้าทางจะเป็นโรงเรียนเวทมนต์ด้วยนะ
ใช่มันจะมีเวทมนต์ด้วยนะวันนี้เราจะมาสอนเวทมนต์กันด้วย
ไหนลองดูดิลองดูดิโอ้เธอสวัสดีครับว้าวดูสินักเรียนเต็มโรงเรียนไปหมดเลย
ตอนนี้นะเด็กๆปีศาจเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเข้ามาเรียนกันแล้วเนาะ
เฮ้ยใครทำตังหล่นอ่ะ
เขามีตังค์ให้เก็บด้วยในนี้เราสามารถเก็บเหรียญทองไปซื้อของใน map นี้ได้ด้วยนะคะ
ฮะอ้าวดูสิผึ้งน้อยว้าวผึ้งน้อยน่ารักจุง
เอ้ยดู texture ใหม่ดิเอ้ยน่ารักอ่ะ
สีพาสเทลมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าตามันตาแอปเปิลอ่ะ
<laughs> เนาะดูตามันดิโอ้โหหวานเชื่อมเลย
หน้าตาเหมือน devil เลยอ่ะ มันเป็น Demon High School ไงมันก็จะแบบว่าออกแนวปีศาจหน่อยเนาะ
อ๋อเธอครับสวัสดีครับมีไลน์ไหมครับ
นี่ไง สาวผมแดงน่ารักจุง แล้วก็คนนี้สาวผมบลอนด์
โอ้คนนี้ก็สวย
เอ้ยผมสีทองอะน่ารักมากเลยอะดูหางเขาดิ
โอ้คนนี้ก็หล่ออุ้ยดูสิอ้อมนักเรียนพวกนี้เขาอยากจะได้ชุดไปงานปาร์ตี้ตอนกลางคืนด้วยล่ะ
อ๋อวันนี้มีงานปาร์ตี้ใช่ไหม
ใช่แล้วที่นี่เขามีงานปาร์ตี้ประจำปีวันนี้นี่เอง
ได้เลยเดี๋ยวมาใส่ชุด costume ให้เนาะนี่ไงพี่เคนโรงเรียน high school ของเราเนี่ยเอ้ยเราต้องมาสอนเด็กๆที่นี่นะ
แต่ตอนนี้ต้องเรียนก่อนเนาะ
ได้เวลาเรียนเวทมนต์กันแล้วหวัดดีจ้าต้องการกรรไกรเหรออยากตัดผมเหรอ
โอ้อยากเปลี่ยนทรงผมก็ไม่บอกเดี๋ยวตัดให้
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหากรรไกรมาตัดผมให้ทีหลังนะโอ้ยหางสวยอะหางน่ารักอะ
อุ้ยอ้าวนั่นใครอ่ะ
ให้พี่เคนไปดูน้องแกะก่อนดีหน้าตามเป็นไงอะ
เฮ้ย ไหนลองดูน้องแก่ดี
เฮ้ยตาหวาน
โอ้ว้าวดูน่ารักเชียร์ดูตาตาบ้องแบ๊วมากเลยอ่ะ
ใช่แอปแบลมากเลยอะ
อุ้ยน่ารักเวอร์
เฮ้ยมันน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะตั้งแต่เปลี่ยน texture ใหม่อันเนี้ย
นี่เลยให้อาหารหน่อยเป็นไงว้าวน่ารักจุงไปกับพี่เคนเปล่า
เอาไปเลี้ยงเลยปะ เอาไปเลี้ยงพี่เคน
ไปเรียนกันดีกว่า
วิเก็บเหรียญทองก่อนโอเคเราเข้ามาสำรวจด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะ
อะไรอ่ะโอ้ยมาจากไหนเนี่ย
ไอ ปีศาจ skeleton
รปภโรงเรียนเหรอ สงสัยไม่ให้เราเข้าวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเขาว่าโรงเรียนที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วว่ะเราต้องหาซื้อชุดแบบว่าพวกอาวุธอะไว้ใช้งานกันดีกว่าเนาะ
น่าดิ โอ้ดูดินักเรียนเต็มไปหมดเลยชุดนักเรียนเขาสวยๆเนาะ
เฮ้ยมี shop ขายด้วยเหรออยู่ดีว่าขายอะไรมั่งอ๋อเขาขายพวกชุดเกราะหรือว่าอาวุธ enchant เนาะโอเคก็จะซื้อดาบเพชรไว้ป้องกันตัวนะ
โอ้สุดยอดอันตรายจุงเบยเนี่ยทางนั้นพี่แค่ตีสวนก็แล้วกัน
มาแล้วพี่เคนพร้อม มันมี creeper นี่นะต้องระวังนะ
หาไหนดูดิอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่มันงานฮาโลวีนหรือไงเนี่ย
ทำไมต้องขับเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคนโดนแทงทะลุจากข้างหลังมาข้างหน้าเลยเห็นเปล่า โอ้โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ creeper
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยโรงเรียนที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะพี่เคน
นายดิเราต้องปกป้องพวกเด็กๆนะ
โอ้เด็กๆเขารอดอยู่แล้วเรานี่แหละ <laughs> แล้วก็คนนี้นะคะเขาจะขายพวกหนังสือเวทมนต์ค่ะอ๋อวันนี้จะสอนวิชาเวทมนต์ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อหนังสือกันนะเอ้ยแต่ว่าเขาไม่มีกระตังเลยอะขอเหรียญทองเลยดิ
อ่ะงี้ก็ได้เหรออันนี้ไป
<laughs>
ดีนะพี่เคนควักกระปุกมาเยอะเลยนะเนี่ยนี่เต็มเลยพอเปล่า
นี่คือการขู่กรรโชก
<laughs>
<laughs> มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด <laughs> โอเคเราว่าเราซื้อหนังสือกันเลยดีกว่าเนาะเราจะซื้อหนังสือนะคะเล่มสีแดงแล้วก็เล่มสีน้ำเงินค่ะแล้วก็จะมีเล่มสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีเล่มสีดำด้วยค่ะไว้สำหรับปลุกมังกรให้มังกรตื่นขึ้นมานะคะแตกออกจากไข่มังกรเนาะ
หมดตัวแล้ว
เดี๋ยวตอนท้ายๆนะคะเราก็จะมาเลี้ยงมังกรกันด้วยเนาะโอเคเราต้องมีหนังสือสีน้ำตาลนี่นะคะแล้วก็ต้องมีขวดน้ำด้วยค่ะ
โอ้โหนี่วิชาอะไรบ้างอะเนี่ยเต็มเลย
อันน่ามีไม่กี่วิชาหรอกนะมีการร่ายมนต์ด้วยนะแล้วก็คนนี้ล่ะเขาขายอะไรนะเนี่ยขอดูดิอ๋อขายอาหารกลางวันเหรออ๋อโรงเรียนนี้นะคะแบบว่าถ้าอยากกินอาหารเนี่ยจะต้องมาซื้อเนาะเอ้ยน่ากินมีซุปด้วยอะซุปเห็ด
โอ้โหสุดยอด ฮะไหน <laughs> โอ้ยน่ากินจุง
เฮ้ยปกติเราก็เคยกินซุปเห็ดอยู่แล้วนะ
กินได้แบ่งขอให้ท้องเสีย
แต่มันเปลี่ยน texture ใหม่มันน่ากินขึ้นเยอะเลยอะเฮ้ยพี่เคนมันน่ากินขึ้นเยอะเลยนะ
กินด้วยดีกินด้วยดี ฮะ น่ากินจุงหอมกรุ่นจากเตา
อ้าวสวัสดีจ้าสาวน้อยอยากได้ชุด costume ใหม่เหรอรอแป๊บนึงนะ
อันนี้พวกเธอไม่ได้การแล้วนะนี่ออดเข้าโรงเรียนจะเข้าวะนะรีบไปเรียนเร็วเข้า
ไปแล้วไปแล้วไปเรียนวิชาเวทมนต์ก่อนแล้ว
เร็วเข้าอ้อมเร็วเข้าเดี๋ยวเราไปไม่ทันนะ
คุณครูคนใหม่มาแล้วนะมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหดูดิเต็มเลย
ใครอยากเรียนเวทมนต์ก็ตามมานะ
ไหนห้องของเราห้องไหนอะหลงปะเนี่ยอ้อม
เออห้องไหนอะห้องนี้ปะ
โอ้โหเต็มเลยตายแล้วอ้อมงานเข้าแล้วคนเยอะจุง
หวัดดีจ้าเด็กๆหวัดดีจ้าใครอยากเรียนวิชาเวทมนต์ก็เข้ามานะวันนี้ครูจะมาสอนวิชาเวทมนต์นะเอาใครก่อนดีล่ะมาเลยพี่เคนมาโชว์ตัวหน่อยแล้ว
มาเลยมาเลย ไหนอ่ะนี่ไงอ้อมคนข้างหลังก็เป็นหัวหน้าห้องแน่เลยเขาอยู่ข้างหน้าสุดแน่
ให้เขาลองวิชาก่อนดีเปล่า
หาวิชาอะไรอ่ะ
อันน่าเขาจะสอนวิชาเวทมนต์ให้เขาลองร่ายมนต์ให้เราดูนะ
จริงนี่ทำได้ด้วยเหรอ
เอาละจ้าเดี๋ยวครูจะสอนนะวันนี้เริ่มจากสาวน้อยคนนี้เลยอ่ะเวทมนต์ไฟเอาไปอ่านนะแล้วก็ร่ายมนต์ให้ครูฟังสิ
โอ้โห มาแล้ว
<laughs> เอาร่ายมนต์สวยเนาะอ๋อต้องการดาบเหรอได้เลยเดี๋ยวครูจะให้ดาบนะโอเคจ้าแล้วก็ร่ายมนต์ต่อซะ
โอ้สุดยอด
อ๋อมาแล้วก็กึยมาแล้วก็กึย Open Sesame
ฮะ <laughs> เปิดดาบทำไม
เสกออกมาแล้วออกมาเป็นไร
ไหนอ่ะอุ้ยดาบ
อ๋อ
enchant
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเขาได้ดาบ enchant มาเพิ่มอ่ะ
สุดยอดดูสิเขาทำดาบ enchant ให้เราได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ เขาทำดาบ enchant ได้นะคนนี้แล้วสาวน้อยคนนี้ล่ะเอาหนังสือเวทมนต์ไปนะอันนี้จะเป็นหนังสือเวทมนต์น้ำนะคะเอ้ยไล่เวทน้ำเลย
ถ้าน้ำก็ต้องเป็นปรุงยาดิ
ไล่น้ำเลย
คือมาแล้ว
ใช่นะจะออกแนวปรุงยานะอ๋อเขาต้องการขวดน้ำโอเคจ้าเอาไปเป็นส่วนผสมใช่เปล่าโอเคแล้วก็ร่ายมนต์ต่อเลยเนาะ อ๋อมาแล้วก็กึยมาแล้วก็กึย
โอ้โห มาแล้ว
อ๋อใช้น้ำเป็นส่วนผสมเหรอฉลาดมากเก่งมากเลยจ้า
อาจื๋อเดี๋ยวนี่มันน้ำอมฤตปะเนี่ย
<laughs> ออกมาเป็นยาสเตรน <laughs> 8 นาทีเอาน้ำมันพลายปะเนี่ย
ยาเสน่ห์ กินไม่ได้นะอ้อมดูดิมันมีลูกกระตาด้วยอ่ะน่ากลัว
พี่เคหรือมันเป็นน้ำมันพรายอ่ะ
โอ้น่ากลัวหยดหยองมากเลยอ่ะคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า
แล้วหนุ่มน้อยคนนี้ล่ะอะเอาเวทมนต์พิษไปโอ้เขากำลังไล่เวทพิษอยู่ ต้องการหนังสือสีน้ำตาลเหรออะเอาไปเลยจ้าแล้วก็ไล่เวทให้พี่ดูอีกทีเนาะ
แล้วเวทพิษทำอะไรได้อ่ะ โอ้โหมาแล้วเวทมนต์
โอเคเขากำลังไล่เวทอยู่เลยเนาะอ๋อดีมากเลยได้ของมาแล้วอ๋อมาเลยกะกึยมาเลยกะกึยจงออกมา
เฮ้ยนั่นไงอ้อมมาแล้วหนังสือเอนชาน
อ๋อเขาไล่มนต์หนังสือ enchant ให้เรา
โอ้สุดยอด
เออนี่นะมา random ไปใช่ปะเฮ้ยนักเรียนที่นี่เก่งทุกคนเลยอะ
ดูนี่นี่ชั้น S ขาแน่ๆเลยเนี่ย
เก่งกว่าครูสอนอีกอะ
<laughs>
อ๋อแล้วก็นอกจากนั้นเขามีรายได้พิเศษด้วยนะเขาขายของในตัวด้วย
ฮะหารายได้เสริมเหรอ <laughs> น่าดิไม่น่ามีเสียงคล้ายๆกันเลยนะ
เขาคือชาวบ้านใช่ปะเนี่ย เอ้ยเสียงเขาน่ารักกว่านะเสียงเขาไม่ได้อ๋อฮะอ๋อฮะไม่ใช่นะ
เอาเร็วทุกคนเดี๋ยวอย่าลืมไปงานปาร์ตี้ตอนเย็นกันนะ
เอาละจ้าวันนี้วิชาเวทมนต์ก็เรียนเสร็จแล้วนะโอเคทุกคนกลับไปพักผ่อนได้เตรียมตัวไปงานปาร์ตี้เย็นนี้กันเลยนะ
พักผ่อนตามอัธยาศัยดื่มน้ำปัสสาวะนะครับ
ไม่ใช่แล้วมันติดกันเกินไปเปล่า
<laughs> ไปโอ้ยพี่เคนปวดทิ้งช่องเอาไปห้องน้ำกันดีกว่า
ระวัง creeper บนหัวนะ
creeper มาจากไหนเนี่ย
โอ้ยดูหน้ามันดิ
โอ้โหน่าจังเล่กว่าอ้อมอีกนะเนี่ย
ทำไมมันต้องยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
มาดิโอ้ยห้องน้ำสุขา
เอาล่ะได้เวลาเลิกเรียนแล้วปองแปงปองแปงปองแปง
กิ้งกอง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 หมดเวลาแล้ว
ทุกคนกลับบ้านได้
วันนี้เรียนหนังสือเหนื่อยจุงเบย
ครูปวดชิงช่องอ่ะครูขอชิงช่องเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวตกลงห้องน้ำนี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวกันนี่มันห้องน้ำอะไรเนี่ยห้องน้ำรวมมิตรหรือเปล่าเนี่ย
แต่ห้องน้ำไหนใช้ได้เนี่ย
อุ๊ยมีคนเข้าห้องน้ำอยู่พี่เคน
เดี๋ยวอ้าวเขาเข้าห้องน้ำอยู่ เปิดทำไมเนี่ย
เฮ้ยเขาหายปวดแล้วอ่ะเขาไม่เข้าดีกว่าเขาไปละ
โอ้ยไปดีกว่าเก็บไปเข้าที่บ้านดีกว่านะ
ไปละไปละ โอเคค่ะเราก็จะขี่ไม้กวาดนะคะไปข้างนอกกันนะคะเพราะว่ายังมีโซนอื่นเนาะที่เราแบบว่าจะยังไม่ได้สำรวจโซนอื่นนะคะ
ไปกันเลยยักฮู้เว้ยนั่นแปลงอะไรอะอ้อมดูดิ
เฮ้ยพี่เคนมันไข่มังกร
จริงดิมีไข่มังกรด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไข่มังกรมันปลูกได้ด้วยเหรอ
น่าดิ <laughs> มีใบไม้เสร็จเลย
เฮ้ย เฮ้ยเขาปลูกเหมือนแครอทเลยอ่ะ
อุ้ยน้องหมาน้องหมาดูดิน้องหมาป่า
อุ้ย น้องหมาปีศาจ
โอ้น่ารักจุงมาอยู่กับพี่เคนดีกว่านะนี่พี่เคนมีโบนมาด้วยนะ
เฮ้ย ตาสีฟ้าอย่างกับ diamond เลยอ่ะ
นี่เลยโบนสดๆเลยนะพี่เคนยังอยากแท้เลย
พี่เคนเลี้ยงปะ
อ่ะดินี่จับตัวนี้เลยมาเจ้าลักกี้น้อยมาอยู่กับพี่เคนนะเรียบร้อยรักพี่เคนแล้ว
เฮ้ย มันเป็นหมาป่าปีศาจด้วยนะ
<laughs> เฮ้ยอ้าวเพียงว่าเขาเป็นปีศาจได้ไงดูตาดิตาเขาจะน่ารัก
อ้าวเขาก็อยู่ในโรงเรียน Demon High School ก็ต้องเป็นปีศาจดี
โอ้ยน่ารักจุงเบยดูหางดิดุกดิกดุกดิก
เอ้ยน่ารักอ่ะอยากได้จิ้งจอกเก้าหางอ่ะ มีหางเดียวนะ
เดี๋ยวก่อนมีหางเดียว
เราไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่าเนาะเฮ้ยแพนด้าพี่เคนแพนด้าเผือก
อุ้ยดูตามันนี่อ้อมหน้าตาเหมือนหมาเลยเดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันคือแพนด้ามันม่วง
แพนด้าธานอส
ไม่ใช่แพนด้ามันม่วง
โอ้ยน่ากินจุง
ดูดิ ม่วงทั้งตัวเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยหางนิดเดียว
นายคือสายพันธุ์ไหนกันแน่เนี่ย
อุ้ยไข่อะไรอ่ะ
อ๋อไข่ไก่ปะเอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นไก่มันเดินแถวเนี้ยมันน่าจะเป็นไข่ไก่แหละเขาเปลี่ยน
อาจิ
skin ไงเอ้ยน้องวัวขอนมหน่อยได้เปล่า
โอ้น้องวัวก็มีว้าววัวปีศาจนะเนี่ย
โอ้ย ดูหน้ามันดิแอบแบลอ่ะ
ดูตาดิ <laughs> ตาฟ้าเชียว
<laughs> น่าสงสารน่ะ
น่ารักเนาะ
ทำไม skin เป็นอย่างเงี้ย
มาดูนี่ดีกว่านี่มันลูกอะไรกันนะเนี่ย
พี่เคนเรามาปลุกมังกรกันดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเอาจะไปเคาะเดี๋ยวมันออกมา
เขาปลูกกันแบบนี้เหรอ เราต้องกระเทาะเปลือกมันออกก่อนนะ
จริงนี่อันนี้เอานมไป
ใช่แล้วก็มันกินนมนะ
ได้ข่าวว่าเขาจะต้องกินนมด้วยนะ
ใช่ในแมปเนี้ยเขาต้องกินนมดราก้อนนะมันถึงจะโตนะเอ้ยยังไม่ฟักเลยต้องตีบ่อยๆใช่ปะ
เอาเลยทุบเลยทุบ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 จะฟักแล้วจะฟักแล้วลูกนี้ใหญ่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาทุบเองแป๊บนึงแป๊บนึงค่อนข้างขยับแล้ว
อ้าวมันแตกออกมาแล้ว
ดุกดิกดุกดิกแล้ว <laughs> เอ้ยมังกรน้อยกินนมซะ
โอ้โห
โอ้ อุ๊ยต้องใช้หนังสือเวทมนต์สีดำโอเค รายมนต์ก่อนเนาะ
เฮ้ยมันจะระเบิดแล้วอ้อมโอ้โห
กลายร่างแล้ว
ตุ้ม
กลายเป็นมังกรที่โตเต็มวัยแล้วเนาะ
โหยัง
ซึ่งเจ้ามังกรตัวนี้มันเป็นมังกรปีศาจนะโอเคต้องใส่อานให้มันด้วยเนาะแล้วก็ขี่ได้เลย
หล่อเลยอ่ะ
<laughs> ก็แบบว่าอยากบินไปที่ไหนก็บินได้เลยเนาะนี่น่ารักไหมพี่เคนมังกรปีศาจของเขาอะ
เอามั่งนี่เอามั่งนี่ของพี่เคนมั่ง
เอ้ยมีสีเดียวเหรอ
น่าจะมีสีเดียวนะ
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยนึกว่าจะมีหลายสีอะ
<laughs> สีเดียวก็เท่แล้ว
<laughs> แต่ว่าดูจากลักษณะของไข่มังกรแล้วอะมันน่าจะมีสีเดียวนะไอพี่เคนลองกระเทาะดิ
นี่เลยพี่เคนจับตัวนี้นะมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวกัน <laughs> ไข่แตกกระจายเลย
อันนี้รุนแรงมาก
<laughs> มาเลยมาอยู่กับพี่เคนนะเจ้าเด็กน้อย
อ๋อเบ่งแล้วเบ่งพลังแล้ว
บลูมออกมาเป็นโกโก้ครันช์
โอ้ยโตเต็มวัยแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> มาไปขี่กันดีกว่ายะฮู
โอเคเดี๋ยวเขาขี่ตัวนี้นะ
แล้วเขาอ้อมงานปาร์ตี้จะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ย
เราต้องไปทำการตัดผมนะคะแล้วก็ไปแต่งชุด costume ให้กับ NPC ของเรานะคะ
เดี๋ยวเด็กๆเขาไม่หล่อนะ
โอเค เราจะต้องไปที่งานปาร์ตี้เนาะเฮ้รู้สึกว่าเด็กๆจะอยู่ตรงนู้นกันเนาะอะไรพี่เคนทางนี้ตามเขามาก่อนแล้ว
โอ้โหดูสิโรงเรียนนี่กว้างใหญ่จังเลยเนี่ยสวยๆมีสนามกีฬาด้วย
อ๋อแต่ว่าไม่มีเครื่องเล่นนะดีไม่เป็นไรพี่เคนให้เขาเล่นกันไปก่อน <laughs> เราจะไปสำรวจที่อื่นกันต่อนะข้างหน้าดีไหม
นั่นไงงานปาร์ตี้อยู่ข้างหน้าเห็นควันเปล่า
เราไปข้างหน้าก่อนใช่ปะ
ไปกันเลยจ้าฮู
เอ้ยยังไม่มีของเลยต้องไปซื้อของก่อนไม่ใช่หรอ
้ นี่ไงร้านขายของ
เราจะต้องไปซื้อชุด costume กับกรรไกรกันเนาะโอเคลงมาได้แล้ว
จอดตรงนี้นะ จอดตรงนี้ได้เหรออ้อมจะโดนจับไหมเนี่ย
<laughs> จอดตรงนี้นั่นแหละลงมาเลยมาเร็วๆดิ
แล้วลงไงอ่ะเดี๋ยวอ้าล่วง
<laughs>
<laughs> โอ้ยไม่มี safety belt เลย
ไม่มีหรอกโอเคนั่นไงคุณขายของคุณพ่อค้าเดี๋ยวนี้ว่าเขาขายอะไรอ๋อคนนี้เขาขายปีกซึ่งเป็นปีกชุด
สวัสดีครับ
costume นะคะเอ้ยน่ารักเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะมันเป็นคล้ายๆกับพวก devil เนาะปีกของพวก devil หรือว่า demon นะคะเอ้ยปีกปีศาจน่ารักมากๆเลยอ่ะเราก็จะซื้อไปหลายๆสีเนาะ
โหมีขายตั้งหลายแบบแน่
แล้วก็เอ้าฝนตก
อ้าวเฮ้ยแย่แล้วอ้อมงานปาร์ตี้เราจะพังไหมเนี่ย
เราต้องไปซื้อเสื้อผ้า costume มาให้พวกเด็กๆกันด้วยนะ
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
ทางนี้ทางนี้พี่เคนมานี่ก่อนทางนี้ทางนี้มีร้านอีกร้านหนึ่งนี่คนนี้เขาน่าจะขายพวกชุดเสื้อผ้า costume เลยเนาะโอเคเราจะซื้อกรรไกรมาก่อนนะคะกรรไกรหลายด้ามเลยแล้วก็ชุด costume ด้วยค่ะเราก็จะซื้อมาหลายสีนะคะไว้ให้สำหรับพวกเด็กๆ NPC ใส่กันเนาะเอาล่ะสีเขียวก็เอาเนาะเอ้ยสีดำก็สวยนะเนี่ย
โอ้เอามาเผื่อพี่เคนด้วยนะ
เฮ้ยอยากใส่สีชมพูใช่เปล่า
สีอื่นดิสีสวยๆอื่นก็เยอะ
<laughs> เอาสีน้ำเงินเปล่า
<laughs> โอเคสีน้ำเงินก็ได้นะ
แป๊บนึงนะมันต้องซื้ออะไรอย่างมันเป็นชุดเกราะไงเอ้ยสวยทุกชุดเลยอ่ะ
ว้าวไปพี่เคนอดใจรองานปาร์ตี้ไม่ไหวแล้ว
โอเคตอนนี้ก็มาถึงงานปาร์ตี้กันแล้วนะเด็กๆเพียบเลย
โอ้โหอ้อมนี่เรามาสายปะเนี่ยดูดินักเรียนเราเต็มเลย
อ๋อสาวน้อยคนนี้เขาอยากให้เราเปลี่ยนชุด costume ให้โอเคเราก็จะลองเปลี่ยนให้เขาดูเนาะเริ่มจากนี้เลยชุดใหม่โอ้เป็นไงล่ะเฟี้ยวเปล่าเสื้อกางเกง
โอ้โหสวยขึ้นเยอะเลย
แล้วก็กรรไกรตัดผมโอ้ เดี๋ยวกันนะเขาเปลี่ยนแค่หัวให้ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทรงมันคุ้นๆนะเนี่ยวนอยู่ที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
ทำไมมันมีอยู่สี่ทรงเนี่ย <laughs> เราใส่ปีกเพิ่มนิดหน่อยดีกว่าเนาะโอเคจ้าเราจะลองเปลี่ยนปีกดูเนาะเอาเป็นปีกสีอื่นดูเนาะนี่ปีกสีเขียว
น่าดิ โอ้ว้าวดูดิเปลี่ยนสีขาวมีหางด้วย
มีเขาสีเขียวไว้นะ
สุดยอดคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
หางเป็น devil เลยอ่ะแล้วก็
นี่คนนี้อยากได้ชุดสีเขียว
คนนี้เหรอคนนี้เหรอคนผมขาวใช่เปล่า
นี่คนนี้คนนี้
อ๋อทางนั้นจะเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยกางเกงผ้าคลุมอ๋อเดี๋ยว
ว้าว อาเจ๊เปลี่ยนเพศได้ด้วย ไม่ใช่แล้ว
ทำไมมันเปลี่ยนเพศเฉยเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเฉยเลยอ่ะโอเคเป็นไรเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนปีกให้เขาดีกว่าเนาะ
โอ้ว้าวอุ้ยหล่อเข้ม
อ๋อปีกสีแดงเนี่ยแหละปีศาจของจริง
อุ้ยสุดยอด
มันต้องออกแนวสีแดงดิ
นี่สาวน้อยคนนี้ด้วย
แล้วก็สาวน้อยผมสีชมพูคนนี้ต้องเป็นชุดสีชมพู
โอ้เขาอยากใส่ชุดนี้พอ่ดีแล้วเนี่ย
นี รองเท้าสีชมพูด้วยแล้วก็เปลี่ยนทรงผมดีกว่าเนาะเดี๋ยวก็หน้ามันเปลี่ยนหัวไปเลยนี่นะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ใส่ปีกนิดนึงเราจะเปลี่ยนปีกสีใหม่ให้กับเธอ
โอ้โหอันนี้สวยฟริ้งเลย
อ๋อดูเขาของเธอนี่มันโค้งลงมาเนี่ย <laughs> เอ้ยดูหางนี่หางก็น่ารักโอเคจ้า
สวยสุดในงานเลยนะเนี่ย มา ถ้าอย่างนั้นนะนี่มาลองเรียนวิชากันหน่อยนี่เลยอ่านหนังสือไปหืดมาแล้ว ได้เวลาเปิดพิธีแล้ว
ใช่แล้ว
เริ่มงานปาร์ตี้ได้
ร่ายน้ำเลย
เหนียวน้ำด้วย
โอเค
โอ้โหมาแล้ว
อีกเล่มนึงยังไม่จบเวทมนต์ยังไม่จบ <laughs> โอเคเขากำลังไล่เวทอยู่เลยเนาะอ๋อ ดีมากเลยได้ของมาแล้วได้อะไรพี่เคน
โอ้น่ารักเวอร์นะ follow for ing มาด้วยอุ้ยดีจุง
เอามาทำอีกยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็โอเคค่ะแล้วก็เที่ยวชมโรงเรียนปีศาจ high school ชิวๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ map น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ลาไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย